สวัสดีครับผมฟ้าลั่นรถสวย วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับนะครับเป็นเจ้า All New D-MAX HILANDER Double Cab นะครับสี่ประตูตัวยกสูงโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เป็นตัว Z-Prestige ตัวท็อปสุดนะครับ ปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นรถตัวสูงครับจัดทรงยีราฟแคระให้หล่อๆนะครับ จัดทรงให้สวยๆแล้วครับ สีสันรอบนอกครับ สวยงามมากๆครับเป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้ สีเดิมบางๆรถได้เดิมครับเดิมโรงงานไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมน็อตไม่ขยับเลยครับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันหน่อยครับราคาถูกๆนะครับคันนี้ สองแสนกว่าบาทเองเนี่ยฮะห้องเครื่องเดิมๆครับ ไม่มีชนครับเพจเดิมโรงงานไม่มีแกะน็อตไม่มีขยับ สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบเนี่ยฮะ รถเครื่องเดิมโรงงานเลยนะครับเดิมๆไม่มีแต่งไม่มีอะไรครับ สวยงามมากๆครับเนี่ยฮะ เป็นตัวท็อปสุด Z-Prestige นะครับ เนี่ยภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเดิมโรงงานเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเนี่ยปรับเดินหน้าถอยหลังได้โยก เอ็นหลังได้สบายครับ เป็นตัวท็อปกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่แสนเก้าหมื่นหกพันกว่ากิโลนะฮะ ข้างในเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ จอกล้องหลังกล้องถอยหลังนี้ฮะใช้ได้ปกติหมดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวลองให้ดูฮะรถสตาร์ทเครื่องอยู่นะนี่ฮะโอ้ยแอร์ดิจิตอลออโต้นะครับปรับ แยกได้หมดครับ มีปีเครื่องเสียงให้ด้วยนะฮะ อันนี้ เนี่ยภายในกว้างขวางสะอาดมากครับ เดิมโรงงานครับไม่มีชนหนักราคาถูกๆครับคันนี้ เนี่ยน็อตไม่มีขยับ สวยงามมากๆนะครับเนี่ยฮะด้านหลัง ก็จะมี power ให้นะครับสองตัวเลยเนี่ย เบาะเดิมโรงงานอยากให้ดูตรงนี้ มีการตีตู้มาให้ครับสวยๆเลยเนี่ย โอ้เครื่องเสียงนี่ลั่นครับลั่นเลย แม็กยางดีสี่เส้นนะครับคัสซีแห้งๆครับไม่มีสนิมอย่างแน่นอนครับเนี่ยฮะยางปียี่สิบสองครับดอกใช้งานยาวๆฮะนะฮะ รถสวยๆ ดูบั้นท้ายกันหน่อยครับนี่มีกล้องถอยหลังให้นะฮะ บั้นท้ายเดิมๆโรงงานครับผมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนครับ เนี่ยครับรอๆกันเลยครับ เม็ดองเม็ดอาร์อะไรเดิมหมดทุกอย่างนะครับ คันนี้ผมขอเสนอขายกันในราคาถูกๆนะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวย้ำกันอีกทีนะครับคันนี้เป็นเจ้า Isuzu D-Max HILANDER All New นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ VGS Z-Prestige นะครับ เกียร์ธรรมดาปี สิบสอง คันนี้ขอเสนอขายในราคาถูกๆครับ ส สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเงินสดนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ฝ่าวเด้อเดี๋ยวมาท่านดิ ฟ้าลั่นรถสวย ขอบคุณครับ